มันจะเป็นรถหนูได้ไงเพื่อนพี่ก็มายืนยันเนี่ย
ก็ดูสินี่มันเป็นรถที่บ้านหนู
รถหนูนี่มัน นี่รถหนูคันนี้ คันนี้รถหนู
ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
เอ้ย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 
ทำไม ทำแบบนี้แล้วมันทำไม
คุณหนู
คะ
แน่ใจเหรอครับ ว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปออฟฟิศนะครับ
วันนี้อากาศมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะค่ะเลยอยากลองขับมอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ
แต่ต้องระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆขับนะครับ
ค่ะ พี่คะ ทำไมพี่ทำกับรถแบบคน
ขอถ่ายรูปให้พี่หน่อยได้ไหมครับมา
พี่ทำแบบนี้กับรถคนอื่นมันไม่ถูกหรือเปล่าอะ
ก็คนอื่นนี่มันเป็นเพื่อนพี่หนูมีปัญหาอะไรอะ
ก็นี่มันรถหนูอะ
รถหนูอะไรนี่รถเพื่อนพี่
แล้วหนูจะมั่นใจได้ไงว่าเป็นรถเพื่อนพี่
เอ้า
ดูนี่ก็รู้ว่าเป็นรถหนูชัดๆเลยอะ
รถหนูอยู่นู่นเนี่ยหนูขับคันนี้มาไม่ใช่หรอ หนูเป็นบ้าหรือเปล่า
รถที่บ้านไง
คือคันนี้นะ พี่ก็เห็นเพื่อนพี่ขับตลอดอะแล้ววันนี้พี่ก็ยืมมันมา มันเป็นรถของเพื่อนพี่
ไม่ใช่อ่ะพี่อันนี้มันรถหนูจริงๆรถที่บ้านหนูเลย
มันยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า
ก็ใช่ก็รถคันนี้เลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เรียกเพื่อนพี่มาเลย จะได้รู้ว่าเป็นรถใคร
ได้หนูจะรอ
เออโบมาตรงที่จอดรถนี่หน่อยดิมีเด็กที่ไหนไม่รู้มาบอกว่าเป็นรถที่บ้านเขาอีหวะ เออไม่ เออมารีบมาเลยด่วนเลยนะโอเค
ว่าไงเสภา
เนี่ยน้องคนเนี้ย ขับรถมอไซค์คันนี้มาจอดปุ๊บ นี่ก็ถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมจะขอให้ถ่ายรูปให้ปุ๊บ มาโวยวาย บอกว่าเป็นรถของมัน เป็นรถจากที่บ้านเป็นคนหนู
หรอ แล้วมันจะเป็นรถน้องได้ยังไงอะน้องขับมอไซค์มาไม่ใช่หรอ
เล่นละครเก่งไงใช่ไหม เรียนละครมาเหรอ
ได้เดี๋ยวหนูจะโทรเรียกที่บ้านมา
โอ้โห มีคนจากที่บ้านด้วยเว้ย
แล้วน้องจะโทรเรียกทำไมอะ
ฮัลโหลค่ะคุณลุง
โอ้มีคนลุง
ช่วยมาที่บริษัทหน่อยได้ไหมอะคะ
เฮ้ย
พอดีว่ามีคนเอารถที่บ้านมาขับอะค่ะ ได้ค่ะรีบๆมาด่วนๆเลยนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะน้องเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าอะ
เออเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้เป็นพี่นั่นแหละเป็นบ้าหรือเปล่าใช้รถคนอื่นมาขับแบบเนี้ย
เฮ้ย
จะใช้รถคนอื่นได้ไงก็รถพี่
บอกว่ารถเพื่อนพี่ไง พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
มาเป็นรถหนูอะแล้วพี่จะมาขับหนูแบบนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะเป็นรถหนูได้ไงเพื่อนพี่ก็มายืนยันเนี่ย
ก็ดูสินี่มันเป็นรถที่บ้านหนู
รถหนูนี่มัน นี่รถหนูคันนี้ คันนี้รถหนู
ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
เอ้ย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 
ทำไม ทำแบบนี้แล้วมันทำไม
อย่าไปยุ่งกับเด็กมันเลย น้องน้องน้องจะไปไหนก็ไปเถอะไปไหมไม่ต้องมายุ่งละ
ไม่อะยังไงหนูก็ไม่ยอม
อ่ะ
อันนี้มารถที่บ้านหนูอ่ะ
ไหนอะคุณลุงหนูอยู่ไหนอะ
เออ อ่ะรอรออ่ะรอแกใจเย็นๆรอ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 เขาก่อนเดี๋ยวเขาก็มา
นี่ไง คุณลุงคะ
ว่าไงครับ
ทำไมมีคนเอารถที่บ้านเรามาขับแบบนี้อ่ะ
ก็ใช่รถที่บ้านเรากุญแจก็อยู่ที่บ้านอยู่เลยอ่ะ
แต่ทำไมรถมันมาอยู่ที่นี่อะคะ
ก็นั่นน่ะสิงงอยู่เหมือนกันทำไมถึงมาอยู่ที่เนี่ย
คุณลุง
มีคอสตูมพร้อม
น้องเขาเป็นคุณหนูอย่างงี้
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าขับมอไซค์มา
อืม
แล้วหนูจะขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยเหรอพี่
แล้วคนหนูบ้านไหนเขาขับมอไซค์ละน้อง ไปทำการบ้านมาใหม่ดีๆไปมันจะมาเล่นละครอ่ะ
เอ๊ะ นี่คุณ พูดคุณหนูอย่างนี้ไม่ได้นะ รถนี่เป็นรถของที่บ้านนะครับบ้านคุณหนูนะครับ
อันนี้แกงต้มตุ๋นปะเนี่ย
ผมไปเอากุญแจที่บ้านมาก็ได้นะ
พี่นั่นแหละแกงต้มตุ๋นหรือเปล่า
โทรเรียกหัวหน้าเลยดีกว่า ฮัลโหลค่ะหัวหน้า คือมันมีปัญหาตรงลานจอดรถนิดหน่อยอะค่ะหัวหน้าลงมาดูให้หน่อยได้ไหมคะว่ารถที่หนูยืมหัวหน้ามาเนี่ยค่ะ มันมีเด็กมาแอบอ้างว่าเป็นรถของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะหัวหน้า มาได้เลยค่ะตอนนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะหัวหน้า ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพี่บอกเป็นพี่มันเป็นรถของพี่ไงพี่ไปยืมหัวหน้ามาเหรอ
ก็มันรถบริษัทมันก็เหมือนรถพี่นั่นแหละน้อง อ๋อนี่นะ
อ้าวว่าไง มีอะไรกัน
หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหัวหน้า
ดีครับ
เนี่ยค่ะเด็กเนี่ยมาหาว่ารถเนี่ยเป็นรถเขา
ฮะ
เนี่ยแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยค่ะหัวหน้า
รถคันเนี้ยนะ โถยหนูไม่มีปัญญาขับหรอกอันนี้รถบริษัทรถบริษัท
นี่รถที่บ้าน
รถที่บ้านอะไรอันนี้รถบริษัทหนู
ก็นี่มันรถที่บ้านหนูอ่ะพี่จะมาพูดแบบนี้พูดซ้ำๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้ปะ
จะไปเป็นรถที่บ้านหนูได้ไงหนูขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ใช่เหรอฮะอะไรนี่มันไม่ใช่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะรถก็จอดกระจอกเงี้ยไปจอดที่อื่นไป
จอดได้
มันจะไปจอดได้ยังไงน้องหัดดูซะบ้างว่าเนี่ยเขาไว้ให้รถยนต์จอด
แล้วตรงนี้มันมีรถยนต์จอดไหมล่ะมันก็มีแค่คันนี้คันเดียวอ่ะ
น้อง ถ้าอยากจอดมอเตอร์ไซค์นะครับอ้อมไปด้านหลังตึกเลยครับผม
หนูไม่ออมค่ะ
น้องอยากมีปัญหาใช่ไหมครับ รถนี้ก็ไม่ใช่รถของน้องจะมาโวยวายอะไรครับ
แต่นี่มันรถที่บ้านหนูแล้วพี่จะมาพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกป่ะ
จัดการเลยค่ะหัวหน้า
มันจะไปเป็นรถที่บ้านหนูได้ยังไงครับน้อง รถคันนี้ราคาแพงนะครับ
เท่าไหร่ล่ะคะ
ก็ ประมาณ2 ล้านนะครับน้อง
พี่ อันนี้รถพี่จริงป่ะเนี่ยรถคันนี้มัน2.5
ใช่ครับ
ล้านแค่พูดราคายังผิดเลย
อ๋อพอดีพี่ให้เด็กที่บริษัทออกมานะครับ พี่ก็เลยไม่ค่อยรู้ราคา แต่ว่าอย่างที่ว่านะครับน้องไม่น่าจะมีปัญญาซื้ออะ ขับแค่มอเตอร์ไซค์แค่นี้
หนูไม่มีปัญญาซื้อ
เออ
ได้ งั้นพี่รอแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมหนูจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะเรียกตัวประกอบอีกตัวมาไงหามาให้มันการแสดงสมประกอบ
เจอดีแน่
เหรอ
อันนี้มีคนขับรถด้วยนะคะหัวหน้า
อืม
อ๋อ
ฮัลโหลแม่
คนขับรถเหรอ
เออเรียกคุณแม่มาด้วย
แม่ทำไมมีคนเอารถมาที่บริษัทเราอีกแล้วอ่ะ นี่มันรถที่บ้านเราไม่ใช่หรอ
แม่ เด็กงองแงแล้วอ่ะ
แม่รีบๆลงมาหาหนูเลยนะ ค่ะแม่ รีบๆมานะ โอเคค่ะ เฮ้ยพี่ทำไรอ่ะ หนูแจ้งความได้เลยนะ
มากไปหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าวคุณจะมาโวยวายอะไร
และพี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
อันนี้คุณหนูผมนะ
พี่ทำพวกพี่ทำแบบเนี้ย หนูปรับได้เลยนะ จ่ายมา100,000
จ่ายค่าอะไรหนู
ค่ารถนี่ไง ที่เหยียบเมื่อกี้กับมอไซค์เนี่ย
แล้วน้องเป็นใครอ่ะน้องเป็นใครอ่ะ
เออน้องเป็นใครพี่เป็นผู้บริหารของบริษัทนี้
ก็แค่ผู้บริหารไง
โอ้โหน้องพูดอย่างนี้เหรอ ฮะ
แค่ผู้บริหารอะ
คิดว่าผมทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยพี่ทำอะไรอะ
อ้าวหนู
เฮ้ย
แล้วนี่มายุ่งอะไรด้วยอะก็นี่มันรถหนูอะ
นี่คุณมากเกินไปกันแล้วนะครับอย่ามายุ่งคุณหนูผมนะ
คุณหนูคุณเหรอ
ใช่คุณหนูผม
ทำมาเป็นผู้บริหารอยู่ได้
มันก็อบรมสั่งสอนมารยาทให้ดีๆแล้วกันคุณหนูคุณน่ะ
ต้องอบรมสั่งสอนคุณนั่นแหละ
พี่เหมือนกัน แม่
ว่าไงลูก
แม่ดูพี่เขาดิเขามาอ้างว่านี่ที่รถบริษัทแล้วเป็นรถพี่เขาอะ
อืม แม่ครับ
ใช่ ลูกสาวฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก แล้วพวกเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอออ๋อไม่มีอะไรครับบอสคือมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับ
เออใช่ค่ะ
เอารถบริษัทมาใช้เหรอ
อ๋อ คือว่าไม่ใช่ค่ะมันรถมันจอดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เออเปล่าครับมันจอดอยู่ตรงนี้แหละครับไม่มีอะไรครับบอส
พอดีน้องเขาเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดในที่จอดรถนะคะก็เลยคุยกันนิดหน่อย
ใช่ ก็เลยคุยกันนิดหน่อยผมแนะนำให้เขาไปจอดหลังตึกครับบอส
นี่บดินทร์เธอเป็นถึงหัวหน้างานนะ
ครับ
เธออย่ามีพฤติกรรมเป็นตัวอย่างแบบนี้นะ ลูกสาวฉันบอกว่าเธอเอารถมาใช้เมื่อกี้เนี่ย พฤติกรรมแบบนี้ไม่สมควรเลย
พี่เขาสาดน้ำใส่รถเราด้วยแม่
เฮ้ย ขวดน้ำหลุดมือครับขอโทษบอส คือมันเลอะนิดหน่อยเดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับ
ทำลายทรัพย์สินบริษัทนะ เดี๋ยวฉันจะเอาจดหมายตักเตือนเธอทั้ง3คน ในฐานะทำทรัพย์สินบริษัทเสียหาย
แม่เขาถีบมอไซค์เราด้วย แล้วก็ไปเหยียบรถอีกสาดน้ำรถอีก
ถ้าอย่างงั้นพวกเธอก็ต้องชดใช้บริษัทนะ ในฐานะทำข้าวของเสียหายเนี่ย
เออ
คือว่า
แกถีบรถ
มันอ๋อมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับบอสเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือ ขอแค่ตักเตือนอย่างเดียวได้ไหมครับบอส
แม่ หนูว่าแค่ขอโทษก็พอแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องไปฟ้องอะไรเลย
พวกเธอจะเอายังไง จะชดใช้หรือเธอจะขอโทษ
เออ ต้องขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษครับคุณหนู
ด้วยนะคะ
งั้นก็ตามนี้ พวกเธอรู้ไหม คุณค่าของคนน่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขับรถอะไรนะ มันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนต่างหาก เข้าใจไหม วันหลังอย่าทำแบบนี้ ฉันออกแค่จดหมายตักเตือนครั้งเดียวนะ
ขอโทษครับผม
แยกย้ายไปทำงาน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอโทษนะครับคุณหนู
นายหวัง กลับไปทำงานได้ละ
ครับ
ไปลูกเข้าออฟฟิศ
ค่ะ
รถจะถูกรถจะแพงก็ไม่ต่าง อย่าเป็นมากหยิ่งยโสว่าตนใหญ่ อายุต่างไม่ได้แปลว่าช้าไป แสร้งเป็นใหญ่เจอของจริงจะอับอาย